สวัสดี โอ้โห สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ 29 29 มิถุนายน โควิดระบาดหนักพี่น้อง ช่วงนี้โควิดระบาดหนัก เบิ่งกันเอาเด้อครับเด้อ แมวกำลังสิออกทำงานครับ บ่ค่อยได้มาเว้ามาจาปานใด บ่แม่นติดโควิดนำเขาละบุนี่ ชั่วโมงนี้มันเว้ายากนะครับว่าผู้ใดสิติดบ่ติดนะ ต่างคนก็ต่างระวังตัวครับ แต่ก็ต้องออกขับรถคือเก่าครับ ออกขับรถเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือออกหากิน ช่วงนี้ก็หาเงินยากครับ คนบ่ค่อยขี่รถ พี่น้อง คนบ่ค่อยขี่รถปานใดครับ บ่แม่นว่าคนบ่ค่อยขี่ครับ เขาบ่มีเงินสิขี่ ผู้โดยสารก็บ่มีเงินคือกันล่ะ แท็กซี่ก็บ่มีเงินครับ แล่นไป ออกไปแล่นพอได้กินข้าวครับ จ่ายค่าเช่ามื้อละ 200 แหน่ 250 แหน่ 300 แหน่ แล้วแต่แล่นได้ครับ แล่นบ่ได้ก็จักสิเอาไสมาให้ หว่างหั้นก็ไปจ่ายเถ้าแก่มา 250 ได้เท่าใดให้เท่านั้นนะครับ ไปก็ไปไล่กันครับบัดนี้ ญาติป้ายรถเมล์กันกับซูบารุสองแถว แล้วก็ตำรวจก็มาไล่ ไล่กันไปทางหน้าต่อไปพี่น้อง ลางมื้อออกจังซี่ จังซี่แหละ ออกบ่าย 2 ลางเทื่อฮอด 5 โมงแลงได้ 40 บาทก็มี ก็ต้องแล่น แล่นคือเก่า ตอนนี้โควิดระบาดหนัก ระบาดมากๆ ก็เขาปิดแคมป์คนงานก่อสร้างเนาะ คนงานก่อสร้างบางคนเขาเพิ่นก็หนีกลับบ้านนอกไป พี่น้องอยู่ทางต่างจังหวัดก็ระวังโตครับ ดีที่สุดก็คือพุ้นล่ะครับ ท่งนาพุ้นครับ ไปโลด ไปอยู่กลางท่งนาพุ้นพี่น้อง สบายดี หม่องที่โรคมันสิไปบ่ฮอด รถก็จอดเต็มอู่อยู่ครับ บ่มีคนออก ออกบ่จักคันดอก ลางคนเพิ่นก็กลับบ้านนอกเพิ่น ลางคนก็ออกแหน่ ออกไปก็เจ็บโตจ่มกันซุมื้อครับ ผู้ใดแล่นได้ก็ดีใจนำ ผู้ใดแล่นบ่ได้ก็ โอ้ จักสิเฮ็ดจั่งใด จั่งค่าเช่าบ่ให้เถ้าแก่ก็เหลือโตนลาว เอารถเขาออกไปแล้ว สิ้นเดือนเข้ามาแล้ว ค่าห้องเข้ามาอีก ก็บ่เป็นหยังครับ แล่นต่อไป สู้ต่อไป มาฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนครับ นี่ไปลงทะเบียนฉีดโควิดไว้ 28 วันที่ 28 ก็โดนเลื่อนครับ โดนเลื่อนเพราะว่าวัคซีนบ่มีเนาะ เราก็รอคอยต่อไปครับ วันนี้บ่าวแม้วก็สิออกไปล่าครับ ออกไปล่าหาผู้โดยสารต่อไปครับ เราก็ป้องกันของเฮาระดับหนึ่งครับ มีเจล มีเจลทามือ มีแมสไปซั่นล่ะครับ ซื้อคู่กะเขียนหยังไว้ ไม่ต้องซื้ออะไรให้นะจ๊ะ ป๋าไม่กินอะไร กินแต่ผู้หญิง ว่าซั่นว่า คู่กะ <laughs> ซื้อกาแฟถิ่มไว้ให้ลาว ลาวว่าบ่ต้องซื้อหยังดอก แต่ว่าลาวซื้อให้กินซุมื้อ คู่กะ มื้อนี้ก็น้ำแดงขวดหนึ่งครับ กินแล้วสิได้หน้าตาหวานๆ ปากหวานๆ เพิ่นว่า ไปละพี่น้อง มารายงานตัวซื่อดอกว่า กรุงเทพฯเป็นจั่งใด ก็อยู่คือเก่าครับ ถึงสิมีคนติดหลาย มีคนตายหลายเนี่ย เพราะมันเป็นพื้นที่สีแดงเนาะ แต่เฮาก็ต้องดำรงชีวิตอยู่ต่อไปครับ ฝากเป็นกำลังใจให้สู่คนเด้อ ในช่วงโควิดนี่ ครับผม สวัสดีครับ